นะคะ เพื่อหาว่าใครเดินกับใครบ้างนะจ๊ะ อืม ถ้าใครมีโทรศัพท์หรืออะไรเขาก็จะติดตั้งประมาณนี้นะคะ อืม ผลคือ ผลคืออะไร เดินคนเดียวจ้า สวยไหมอืม นั่นแหละค่ะ อืม อืม